สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาเก็บเบอร์รี่ทะเลค่ะ Havtorn พอดีมาทำงานในเมืองนะคะ เสร็จงานก็แวะมาเก็บเบอร์รี่ทะเลค่ะ ก่อนที่มันจะแก่เกินนะคะ ตอนนี้เขาสุกเต็มที่ค่ะ ก็จะเป็นลูกสีส้มเหมือนที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดนะ จะเก็บไปใส่ส้มตำค่ะ เยอะแยะเลย เป็นทุ่งเลยค่ะ เกิดอยู่ริมทะเลนะคะ ก็เลยเรียกมันว่าเบอร์รี่ทะเล เต็มเลยค่ะ ก็คือ สุดลูกหูลูกตาเนี่ยริมทะเล ทะเลน้ำเค็มนะ กิ่งเขาแข็งมากเลย โอ้โห เหนียวมากเลย นี่ค่ะ ใส่ส้มตำอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ในถุงนี้นะคะ ไม่เอาเยอะค่ะ เต็มถุงกลับ <laughs> ไม่เยอะนะ ไม่ค่อยจะโลภเลย ไม่ค่อยจะโลภเลย คือจริงๆเราน่าจะใช้กรรไกรสำหรับตัดกิ่งกุหลาบนะ เพราะว่ากรรไกรธรรมดามันตัดไม่เข้าอ่ะ มันเหนียว หักเอายังจะง่ายกว่า หักเอายังจะง่ายกว่าค่ะ นี่เห็นไหม หักเอาง่ายกว่านะ เยอะมากค่ะ เก็บได้นะคะ ขึ้นเป็นวัชพืชเลยเต็มเลยค่ะ ริมหาดเห็นไหม หักเอาเลย ดกมากอ่ะ คือจริงๆอ่ะ หักเอาไม่กี่กิ่งก็เหลือกินเหลือใช้แล้วค่ะ เห็นไหม ดูความดกซะก่อนค่ะนี่ โห ดกและใหญ่อ่ะ เอาไปแกะที่บ้านค่ะ แกะเม็ดออกที่บ้าน เพราะว่าถ้ามาแกะกันตอนนี้เลยเนี่ยมันจะเสียเวลามากค่ะ เพราะว่า เม็ดเขาเล็ก มันจะใช้เวลานาน มันใช้เวลานานค่ะ นี่ สวยมากเลยค่ะ เกือบมาไม่ทันค่ะ ปีก่อนมาตอนมันเริ่มออกอาการไม่ดี เพราะว่ามาช้าไป ปีนี้ก็เลย พยายามมาให้เร็วกว่าเดิมนิดนึง จริงๆน่าจะมาเร็วกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่มาตอนนี้ก็ยังทันค่ะ แป๊บเดียวครึ่งถุงแล้วเห็นไหม ดกมากค่ะ ดกมากเลย คือเด็ดไม่กี่กิ่งก็ กลับบ้านได้แล้วค่ะรุ่นนี้ ดกรุ่นนี้เด็ดไม่กี่กิ่งก็กลับบ้านได้ มันมีหนามค่ะ ต้องคอยระมัดระวังเวลาเด็ด ไม่งั้นก็จะโดนหนามทิ่มเอา เด็ดแล้วก็ลงถุงเลย เก็บได้นะคะ เบอร์รี่ทะเล ไม่หวงค่ะ ก็คือมันไม่ได้เป็นผลไม้ต้องห้ามนะคะ มันขึ้นมาเหมือนวัชพืชเลยเก็บได้ค่ะ ใครๆก็เก็บได้ เก็บขายก็ยังได้เลยค่ะ วิธีเก็บเขาก็แนะนำให้เก็บแบบนี้นะคะ ให้ เก็บมาเป็นกิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการแตกกิ่งใหม่ทุกปีนะ เกือบมาไม่ทันแก่ค่ะ โชคดีนะ วันนี้มาทำงานในเมืองเสร็จก็ อากาศดีค่ะ เรื่องของเรื่องอากาศดี แล้วก็ มันยังไม่ค่ำมาก มีแดดด้วย ที่สำคัญมีแดด เวลามีแดดเนี่ย มาทำกิจกรรมนอกบ้านมันก็สนุกไม่น่าเบื่อ ก็เลยแวะมาค่ะ เพราะคิดว่าถ้าไม่มาวันนี้ เราอาจจะมาไม่ทันแล้ว มันจะเน่าซะก่อน ก็เลยมา ก็เลยต้องมาค่ะ อุ้ย ไม่ลงถุง เยอะมากค่ะ คือมันเยอะมากๆอ่ะ เยอะจนลายตาน่ะ มันเยอะจนลายตา มีทุกกิ่งอ่ะ นะ โอ้ย ตรงนู้นกระดก เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นมั่ง สวยมากเลยตรงนั้น วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ตรงโขดหินค่ะ กิ่งไหนก็สวยอ่ะ คือมันสวยไปหมดเลยทุกกิ่ง โอ้เยอะมากเลย สวยมากเลยค่ะ นี่ก็คือเบอร์รี่ทะเลค่ะ Havtorn โอ้โห เจอหนามเข้าแล้วเรา โอ้ย มันฝังอยู่ในนี้เลยเนี่ย เจอหนามมันเข้าแล้ว โอ้ไม่ออกค่ะ มันไม่ออกค่ะคงต้องไป จัดการที่บ้านเอา นี่ค่ะ ตอนแรกจะเอาเต็มถุงแต่ว่า มันเยอะมากเลยนะเนี่ย แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง อุ้ย เดี๋ยวเราเดินชมอีกแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วก็กลับค่ะ กะจะเอาเต็มถุงแต่ว่ามันเยอะมากเลย มาชมทะเลด้วย บางต้นก็ไม่มีลูกนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวผู้หรือเปล่า เป็นต้นตัวผู้หรือเปล่านะ เนี่ยเห็นไหม เต็มเลย แต่ว่าไม่มีลูก ต้นมีลูกเยอะกว่าค่ะ ไอ้ที่ไม่มีลูกเนี่ยนิดเดียว สีส้มๆที่เห็นเนี่ยใช่หมดเลยค่ะ เยอะมากเลย เยอะมากเลย เหมือนไม่มีคนมาเก็บเลย ดกมากเลย ดกมากๆเลย ต้องเอาซะหน่อย มันดกมากต้องเอาซะหน่อย กะจะพอแล้วแต่ว่า เห็นความดกแล้วต้องเด็ดค่ะเห็นไหม เนี่ยเราก็เอามาหมดเลยเนี่ย มาทั้งช่อเลย โอ้ย เมื่อกี้โดนหนามตำไปหนึ่งจุดค่ะ ก็ฝังอยู่นะ มันยังฝังอยู่ในนิ้วอยู่นะ เดี๋ยวกลับไปค่อยไปจัดการ มันต้องใช้เข็มค่ะ เจ้าหนามออก ว้า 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 มันยังติดอยู่นิดนึง ได้ละ นี่ นี่ค่ะ กรรไกรใส่รวมไปเลย ใช้กรรไกรมันไม่ค่อยอยากจะหลุดหรอกจริงๆแล้วอะใช้มีดใช้มือเนี่ยดีกว่า เด็ดกิ่งเล็กๆเนี่ยมันจะง่ายกว่า กิ่งใหญ่มันเหนียวไง ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งเหนียว มหาดกอะ มหาดกเลย เก็บใส่ส้มตำ วิตามินซีค่ะ ช่วงหน้าหนาวประเทศสวีเดนก็จะไม่ค่อยมีแดด เราก็กินผลไม้ตัวนี้แหละ เป็นวิตามินซีค่ะ วิตามินซี ชั้นดี ฟรีๆจากธรรมชาติ ข้างหน้านู่นก็เต็มเลยค่ะ เห็นไหม พอละค่ะได้ประมาณครึ่งถุง กะจะเอาเต็มถุงแต่ไม่ไหวแล้วค่ะ เยอะเกิน เอาแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปตรงนั้น ไปชมน้ำทะเล เดินเลียบริมหาดออกไปกลับไปที่รถนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศทะเลน้ำเค็มสวีเดน ภาคกลางสวีเดนนะคะ ปีละครั้งค่ะมาเก็บเบอร์รี่ทะเล ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูของเขาแล้วค่ะ เขาสุกงอมนะคะ ใครอยากจะเก็บก็ต้องรีบมาแล้วนะคะ ช้าอีกนิดเขาก็จะเน่าแล้วค่ะ จะวายละ มีลมนะคะ อากาศก็ไม่หนาวมากค่ะ เวลาเดินไปมีลมพัดมาแบบนี้ก็จะมีความรู้สึก ได้รับกลิ่นไอทะเลค่ะ ไม่มีหอยนะแถวนี้เพราะว่าอากาศมันเย็น หอยก็จะอยู่ภาคใต้ค่ะ ภาคใต้ก็จะอุ่นกว่าที่นี่เยอะค่ะ